ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก จับพิรุธอัยการสูงสุดแถลงอายัดตัวนักโทษชายทักษิณเป็นละครปาหี่แบ่งกันเล่นเป็นขบวนการก็ต้องบอกก่อนนะครับตามที่เราทราบนะครับว่านะครับทางอัยการนะครับได้มีการอายัดตัวนักโทษชายที่ชื่อทักษิณนะครับเรื่องของคดีหนึ่งหนึ่งสองซึ่งแน่นอนครับว่าหลายๆคนก็จับพิรุธนะครับว่าเอ๊ะนะครับการที่อัยการออกมาแถลงโอ้โหเป็นล่ำเป็นสันเนี่ยนะครับมันเป็นการเล่นปาหี่หรือเปล่ามันเป็นการเล่นละครนะครับหรือเปล่านะครับซึ่งแน่นอนครับว่าและที่สำคัญก็ถึงได้บอกว่าการที่อัยการออกมาแถลงแบบนี้ว่ามีการเข้าไปแจ้งข้อกล่าวหากับทักษิณเองเนี่ยนะครับก็มีการตั้งคำถามและตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะไปแจ้งเมื่อไหร่ไปแจ้งเวลาไหนแล้วนะครับในการที่ออกมาแถลงเนี่ยว่าทักษิณเนี่ยอยู่ในอาการหนักต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลที่สี่แล้วการที่เข้าไปนะครับมีทั้งเข้าไปทั้งอัยการคณะทำงานแล้วก็พนักงานสอบสวนเนี่ยเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีเข้าไปแจ้งยังไงแจ้งที่ไหนแจ้งที่โรงพยาบาลสิบสี่หรือเปล่าถ้าเข้าไปแจ้งได้นะครับแล้วก็ทักษิณเนี่ยสามารถที่จะนะครับทำเรื่องขอนะครับขอความเป็นธรรมมาได้อีกเนี่ยแสดงว่าทักษิณไม่ได้เจ็บป่วยหนักหรือเปล่าไม่ได้ป่วยหนักหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าโอ้โหเป็นคำถามที่ออกมาตอนนี้และมีการตั้งข้อสังเกตเอาไว้เยอะในประเด็นนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าประเด็นเรื่องของนักโทษชายทักษิณเนี่ยนะครับที่ฟาร์มรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ยุติธรรมมันเอียงมันใช้อภิสิทธิ์ชนอะไรหรือเปล่าเนี่ยก็ออกมาทำให้คนมาตั้งคำถามเรื่องนี้เยอะแยะมากมายก็ต้องว่ากันไปอย่างที่บอกว่าวันนี้ตราบใดที่มันไม่โปร่งใสไม่ชัดเจนไม่ตรงไปตรงมาแล้วมันคลุมเครือมันก็เป็นคำถามที่หลายๆคนวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ไปต่างๆนานานะครับเพราะอะไรครับเพราะมันมีมีมีข้อมูลออกมาที่ชัดเจนซึ่งล่าสุดนี้นะครับก็มีการนะครับตั้งข้อคำถามและมีการจับพิรุธอัยการสูงสุดเนี่ยแถลงอายัดตัวนักโทษชายทักษิณเนี่ยเป็นละครปาหีนะครับแบ่งกันเล่นเป็นขบวนการ แกนนำคปทนะครับกังขาอัยการสูงสุดเนี่ยอายัดตัวนักโทษชายที่ทักษิณนะฟังดูเผินๆเป็นที่เรื่องดีแต่เป็นการเบี่ยงเบนประเด็นทางคดีละครปาหีแบ่งกันเล่นนะครับเป็นขบวนการสุดท้ายอัยการให้ประกันตัวทักษิณไม่ต้องเข้าเรือนจำเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนายพิชิตชัยมงคล นายพิชิตชัยมงคล แกนนำกลุ่มนะครับเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปทโพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่านะครับคุณหรือโทษนะครับอัยการสูงสุดแถลงข่าวด่วนประเด็นหลักคงอยู่ที่การเสนออายัดตัวต่อจากนะครับทักษิณได้รับการพักโทษ พนักงานพนักงานสอบสวนและอัยการเข้าไปแจ้งข้อกล่าวหานะครับนักโทษชายทักษิณชินวัตรเมื่อวันที่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาพอไล่เรียงกันดีๆมันเหมือนเป็นการเขียนบทละครและแบ่งแบ่งกันเล่นเป็นขบวนการปมมันน่าจะสนใจก็คือ อัยการทำไมเพิ่งจะมาแจ้งข้อกล่าวหาเอาในช่วงของเดือนมกราหรือรู้อยู่แล้วทราบแล้วว่านักโทษชายทักษิณจะได้รับการพักโทษเดือนกุมภาพันธ์แน่ๆ เพราะหลังจากพนักงานสอบสวนและอัยการไปแจ้งข้อกล่าวหากลางเดือนมกราคมปลายเดือนมกราคมกรมราชทัณฑ์ก็ประชุมพิจารณาผู้มีสิทธิ์พักโทษนับของผู้ต้องขังทั้งกรณีปกติและกรณีพิเศษที่จะได้รับการพักโทษเดือนกุมภาพันธ์ปรากฏว่ามีชื่อของนักโทษชายทักษิณเนี่ยรวมอยู่ด้วย ฟังดูเผินๆการอายัดตัวทักษิณเพื่อดำเนินคดีต่อจะเป็นเรื่องที่ดีแต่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 นะครับนี่คือนะครับการย้ายความสนใจหรือเบี่ยงเบนประเด็นทางคดีตามหลักอาชญาวิทยาที่ทักษิณเรียนมานะครับ การสร้างเรื่องราวเพื่อเปลี่ยนประเด็นนำไปสู่ลดความสนใจด้วยการย้ายความรู้สึกของนะครับด้วยการย้ายความรู้สึกจากการต้องเข้าเรือนจำมานะครับสู่การต้องเข้าอายัดตัวเป็นละครปาหี่ชัดๆสิบเจ็ดนะครับมกราคมพนักงานสอบสวนเข้าแจ้งข้อกล่าวหาทักษิณทักษิณยื่นร้องขอความเป็นธรรมด้วยตนเองสิ้นเดือนมกราคมราชทัณฑ์พิจารณาพิจารณาพักโทษสิบเจ็ดถึงยี่สิบสองกุมภาพันธ์เข้าเกณฑ์พักโทษให้ปล่อยตัว เมื่อปล่อยตัวอัยการเข้าไปควบคุมตัวมาสอบสวนตามการขออายัดตัว แล้วสุดท้ายอัยการก็ให้ประกันตัวในชั้นอัยการปาหี่ไหมนะครับสุดท้ายคือทักษิณเนี่ยไม่ต้องเข้าเรือนจำใช้อาชญาวิทยาย้ายความรู้สึกสังคมว่าต้องติดคุกไปเรื่องอายัดตัวต่อทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลยประเด็นก็คือคปท.คัดค้านตั้งแต่จะพักโทษเพราะไม่เคยติดคุก การที่อัยการออกมาแถลงหลังปล่อยข่าวนะครับเรื่องการแจ้งข้อหามานะครับแจ้งข้อหาออกมาก่อนหน้านี้ก็เหมือนร่วมในขบวนการใช้กฎหมายฟอกความผิดทักษิณนั่นเองการแถลงนี้ชี้นำทางกฎหมายของอัยการทำตัวเหมือนเป็นทนายส่วนตัวของทักษิณนั่นเอง นี่เป็นข้อสังเกตนะครับของกคปท.และเป็นข้อสังเกตที่จริงนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะครับถ้าปล่อยทักษิณออกมานะครับปล่อยทักษิณออกมานะครับพักโทษทักษิณเนี่ยทักษิณไม่ได้เข้าอยู่ในเรือนจำแม้แต่วันเดียวครับอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนอนอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจออกมาบอกว่าทักษิณเนี่ยป่วยอาการหนักอาการโคม่านะครับต้องเรียกว่าอยู่ในความดูแลของแพทย์ตลอดเวลาซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าการออกมาปล่อยออกมาแล้วทักษิณออกมากระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยเหมือนกับที่ผ่านมาไม่ได้มีอาการเจ็บป่วยอะไรเนี่ยแน่นอนครับสังคมอาจจะต้องนะครับจับจ้องและจับตาในข้างในข้างในเรื่องนี้ในการปล่อยตัวซึ่งแน่นอนครับว่าการที่จะเบี่ยงเบนประเด็นเพื่อไม่ให้คนสนใจในการปล่อยตัวทักษิณในเดือนกุมภาพันธ์นี้นั่นก็คือจะบอกว่าเนี่ยวันนี้ถึงทักษิณจะโดนปล่อยตัวก็จริงนะแต่ทักษิณเนี่ยก็มีคดีหนึ่งหนึ่งสองซึ่งอัยการจะทำการอายัดตัวอ่าอายัดตัวฟังดูดีไหมครับ ฟังดูดีไหมครับโหประชาชนบอกดีอย่างนี้สะใจชอบนะครับที่ทักษิณนะครับคนที่ไม่ชอบทักษิณนะครับออกมาทักษิณออกมานะครับก็ยังโดนอายัดตัวต่อนะครับให้ดำเนินคดีแต่นะครับอย่างที่บอกว่ามันเป็นการแสดงหรือเปล่า นะเป็นการแสดงหรือเปล่าเพราะการอายัดตัวคดีนี้หนึ่งหนึ่งสองอย่าลืมนะครับอัยการยังไม่ทำการสั่งฟ้องนะครับ อายัดตัวมาเพื่อให้อัยการสั่งฟ้องแน่นอนครับอัยการสั่งฟ้องนะครับเมื่อมาสั่งฟ้องอัยการให้ประกันตัว พนักงานสอบสวนไม่มีใครคัดค้านนะครับศาลให้ประกันตัวเท่ากับทักษิณก็กลับไปนอนอยู่บ้านเหมือนเดิมแล้วการอายัดตัวนี้จะมีประโยชน์อะไร นะครับการอายัดตัวนี้มีประโยชน์อะไรถ้าจะบอกว่าการอายัดตัวนี้ทักษิณก็ต้องอยู่ในคุกเหมือนเดิมต้องอยู่ในการพิจารณาเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับเหมือนคนอื่นๆที่โดนมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วไม่ได้รับการประกันตัวอ่ะถ้าอย่างนั้นนะใช่ครับเพราะมีคดีหนึ่งหนึ่งสองหลายคนนะครับ ไม่ได้รับการประกันตัวในระหว่างต่อสู้คดีไม่ได้รับการประกันตัวยังอยู่ในคุกในเรือนจำยังอยู่ในระหว่างการต่อสู้คดีเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้นะครับจะให้จริงและไม่ได้เป็นละครปาหี่นั่นก็คือว่าในการต่อสู้คดีของนักโทษชายที่ชื่อทักษิณชินวัตรในเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็ต้องเป็นเหมือนกับที่คนอื่นเขาโดนก็คือไม่ได้รับการประกันตัวในขณะที่ต่อสู้คดี นั่นคืออายัดอายัดตัวไว้เลยอันนั้นนะอยู่ในเรือนจำแน่ต้องไปอยู่ในเรือนจำแน่เพราะอายัดตัวไม่ให้นะครับทำการอะไรครับ ทำการประกันตัวในการต่อสู้คดีเหมือนกับคดีหนึ่งสองที่หลายๆคนโดน แต่วันนี้ถ้าการอายัดตัวของนะครับอัยการที่ออกมาแถลงข่าวใหญ่โตโอ้โหออกมาแถลงข่าวเลยเนี่ยนะครับนะครับเป็นประเด็นเนี่ยสุดท้ายแล้วอ๋อก็นี่ไงอัยการอายัดตัวแล้วทำตามหน้าที่แล้วอะไรแล้วนะครับแต่นะครับให้ประกันตัวด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่หนึ่ง สอง สาม สี่พนักงานสอบสวนก็ไม่คัดค้านการประกันตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ศาลก็ให้ประกันตัวสุดท้ายแล้วอายัดตัวไว้เพื่ออะไรครับ ก็ไม่มีประโยชน์ถูกต้องเลยหรือเปล่าครับ แต่การอายัดตัวเพื่อจะทำให้นะเล่นปาหี่แสดงให้ประชาชนได้เห็นว่าวันนี้เห็นป่าวว่านักโทษชายทักษิณเนี่ยนะครับไม่ได้มีอภิสิทธิ์อะไรไม่ได้มีอะไรเลยเมื่อออกจากเห็นป่าวว่าเนี่ยได้รับการพักโทษมาเห็นป่าวมีคดีหนึ่งหนึ่งสองค้างคาอยู่นะครับทางอัยการก็ทำการอายัดตัวเพื่อจะมาดำเนินคดีต่อโอ้โหฟังดูมันดีไหมครับ ฟังดูมันดีมาก ฟังดูมันดีมากแต่อย่างที่ผมบอกมันมีข้อสังเกตเอาไว้ว่าบอกว่าไปนะครับแจ้งเนี่ยนะครับไปเขาเรียกอะไรไปแจ้ง อายัดตัวนะครับเมื่อวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดนะครับและนะครับมีการไปแจ้งข้อกล่าวหาให้ทักษิณรับทราบไปแจ้งข้อกล่าวหาที่ไหนไม่บอกไปแจ้งข้อกล่าวหาวันไหนไม่ได้บอกและไปแจ้งข้อกล่าวหาทักษิณตอนนี้ตามที่เราทราบก็คือทักษิณป่วยอยู่โรงพยาบาลชั้นสิบสี่ของโรงพยาบาลตำรวจนะครับป่วยอาการหนักต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ตลอดเวลาไม่สามารถไปอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพได้นะครับไม่สามารถไปออกไปอยู่นอกเรือนจำต้องอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเพราะฉะนั้นวันนี้การไปแจ้งข้อหานะครับข้อข้อหาเนี่ยนะครับแก่ทักษิณด้วยตัวเองทักษิณรับทราบด้วยตัวเองแล้วมีการนะครับเรียกว่าขอนะครับขอร้องขอความเป็นธรรมด้วยตนเองอีกแสดงว่าก็ต้องเข้าไปที่โรงพยาบาลตำรวจใช่หรือเปล่าและทักษิณอาการก็ไม่ได้หนักสิแบบนั้นอาการก็ไม่ได้วิกฤตตามที่ออกข่าวดีครับที่ออกมาแถลงหรือเปล่าครับ ใช่หรือเปล่าครับ อันนี้คือเป็นประเด็นที่สังคมสงสัยอย่างที่บอกว่าวันนี้อะไรที่มันไม่ชัดเจน มันไม่โปร่งใส มันไม่ได้มีอะไรที่ตรงไปตรงมา มันก็จะมีข้อคำถามออกมาเงี้ยตลอดเวลา ข้อคำถามออกมาอย่างเงี้ยตลอดเวลา เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าไอ้วิธีการอายัดตัวของอัยการนะครับ มันคือปาหี่จริง หรือมันต้องการจะอายัดตัวทักษิณจริงๆ ถ้าต้องการอายัดตัวทักษิณจริงๆนะครับอัยการต้องค้านการประกันตัว พนักงานสอบสวนก็ต้องค้านการประกันตัว ศาลก็ต้องไม่ให้ประกันตัวเหมือนกับนักโทษคดีหนึ่งหนึ่งสองทั่วไปที่ไม่ได้รับการประกันตัวหลายๆคน บางคนก็ได้รับการประกันตัว บางคนก็ไม่ได้รับการประกันตัวนะเพราะฉะนั้นนักโทษชายทักษิณนะถ้าจะไม่ใช่ปาหี่ต้องไม่มีการอัยการต้องค้านการประกันตัวนะครับพนักงานสอบสวนต้องค้านการประกันตัวนะครับเพราะอะไรครับก็คดีหนึ่งหนึ่งสองเหมือนกันทุกอย่างทุกอย่างถูกต้องไหมและศาลก็ต้องไม่ให้ประกันตัวเหมือนกับที่หลายๆคนโดนแต่ถ้าวันนี้การอายัดตัวของอัยการนะครับมันก็คืออัยการไม่คัดค้านการประกันตัวและอัยการก็มีความเห็นให้ประกันตัว มันก็คือปาหี่ชัดๆนั่นแหละครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ